มาค่ะแม่น้องคำแพงมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า เก้า ดีนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับแนวทางฮานอย หรือว่าลาวพัฒนานั่นเองเนาะวันนี้มีสองแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่อง แล้วก็จะมีหลายสำนักหลายอาจารย์ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งคลิปทุกคลิปให้จบแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องคำแพงทุกๆมื้อทุกๆวันเนาะค่ะ บอกว่าจะเป็นแนวทางหยังก็แล้วแต่เนาะ แม่น้องคำแพงก็ต้องการกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แค่นั้นก็พอแล้วดีใจแล้วนะคะ อ่ะคลิปนี้มาเบิงแนวทางฮานอยแยกฮานอยรวมหกสำนักด้วยกันนะคะ ก็จะมีของ หมอดูเลขเด็ด เขาฝากมาตาปากน้ำโพ สุดใจพารวย แม่ลิ้วพารวย แล้วก็น้องเพชรนำโชคนะคะเนาะเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้ทุกเซียนทุกอาจารย์ด้วยนะคะ ทุกเซียนทุกอาจารย์ก็อยากเห็น เอฟ ซี ทั้งช่องคอมเมนต์มาให้กำลังใจเพิ่นคือกันเด้อจ้าเนาะส่วนแม่น้องคำแพง ขอคนละไลค์คนละแชร์ หรือว่าคนละสามแชร์ก็ดีใจนะคะแฮงดีใจนะคะ อ่ะไปต่อค่ะบาทนี้ ผลฮานอยพิเศษสามตัวบนออกสามห้าห้าล่างออกสามเก้าส่วนผลของฮานอยปกติสามตัวบนหนึ่งห้าหนึ่ง สองตัวล่างหกศูนย์ผลของฮานอย วี ไอ พี สามตัวบนแปดเก้าสี่ล่างสามแปดนะคะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเมื่อวานวิ่งลูดเข้าสองฮานอยเออเข้าทั้งสามฮานอยเนาะแต่ว่าเสียดายที่จับคู่บอเข้านะคะ เอฟ ซี เนาะ งวดนี้วันนี้เอาใหม่นะคะ เมื่อวานวิ่งลูดมาทั้งสามฮานอยแล้วแต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้เออส่วนของเขาฝากมาเนาะค่ะ วิ่งลูดมาสองฮานอยพิเศษกับ วี ไอ พี จับคู่ให้เข้าอยู่นะคะนี่ค่ะ วี ไอ พี เข้าที่แปดสามเลขออกสามแปดล่างเนาะนี่ค่ะเสียดายที่ว่าสี่เก้าไปอยู่ฮานอยปกติกับสามเก้าเนาะค่ะน่าจะมาอยู่ฮานอย วี ไอ พี หรือว่าฮานอยพิเศษก็ได้เนาะ แยกกันเนี่ยอันนี้เข่าทั้งบนทั้งล่างได้นี่เนาะฮานอยปกติเนาะมาลงฮานอย วี ไอ พี ทั้งบนทั้งล่างเลย ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งลูดศูนย์กับสาม ศูนย์มาสามมาทั้งสองตัวเลยแต่ว่าจับคู่เข้าแค่หนึ่งฮานอยหกศูนย์ล่างของฮานอยปกติเข้าตรงๆสามฮอดแต่สามเจ็ดเลขออกสามแปดกับสามเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี สุดใจพารวยสามกับเจ็ดมาที่สามจับคู่เข้าอยู่นะคะสามเก้านะคะสามเก้ามาล่างของฮานอยพิเศษหนึ่งฮานอย แม่ลิ้วหกกับเจ็ดมาที่หกจับคู่ให้เข้าชุดเน้นให้มาศูนย์หกเลขออกหกศูนย์ล่างฮานอยปกติหนึ่งฮานอย น้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นเจ็ดรองสามสามมาเนาะจับคู่ชุดสองตัวบ่เข้าแต่ว่ามาชุดสามตัวนี่ค่ะแปดสามสามแปดนะคะ หมอดูเลขเด็ดเข้าสองฮานอยเลยเนาะให้เด่นเก้าตัวเดียวเก้ามา <coughs> มาสองฮานอย ให้มาเก้าสามเลขออกสามเก้าล่างของฮานอย พิเศษ หนึ่งฮานอยแล้วก็เก้าสี่ข้างบนของฮานอย วี ไอ พี เข้าตรงๆนะคะนี่ค่ะ เข้ามาเอาวันนี้กันเลยค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของหมอดูเลขเด็ดวิ่งลูดบนล่างวันนี้แปดกับเก้าชุดสองตัวบนล่างมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปดนะคะผู้ใดสนใจอยากจะสอบถามเรื่องส่วนตัวนะคะ เนาะหรือว่าสอบถามเรื่องแนวทางส่วนตัวหาพ่อหมอดูเลขเด็ดก็ให้ทักเบอร์ศูนย์เก้าแปด แปดหกศูนย์ แปดแปดสี่หนึ่งนะคะเนาะเบอร์นี้ค่ะติดต่อหาพ่อได้เลยศูนย์ เก้า แปด แปด หก ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่งค่ะส่วนเมื่อวานทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะนอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี วันนี้วิ่งลูดเด่นสองตัวค่ะแปดกับเก้าชุดสองตัวบนล่างมีแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า สี่ เก้า หกและเก้า แปดนะคะ เมื่อวานน้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเก้านะคะชุดสองตัว วันนี้วิ่งลูดเด่น เอ่อจับคู่นะคะ โอ้ยเว้าหน้าเว้าหลังผิดแล้ว เอฟ ซี เว้าไม่เริ่มไม่ค่ะ วิ่งลูดบนล่างเด่นหนึ่งรองเก้าชุดสองตัวบนล่างหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเก้าสี่เก้าสองสามหกและห้าหกเน้นให้สองชุดก็คือหนึ่งหนึ่งกับเก้าสี่ส่วนชุดสามตัวบนเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าสามห้า สี่หนึ่งหกแล้วก็หกหนึ่งสองนะคะ เมื่อวานก็วิ่งลูดมาอยู่ตัวรองนะคะจับคู่อยู่ในชุดสามตัวเนาะถ้าผู้ใดตัดเลนก็ได้ถ้าผู้ใดบ่ตัดเลนก็ถือว่าบ่ได้นะคะ อ่ะวันนี้ให้มาใหม่วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเก้าชุดสองตัวบนล่างหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเก้าสี่เก้าสองสามหกห้าหก สามตัวบนเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าสามห้า สี่หนึ่งหกแล้วก็หกหนึ่งสองเน้นวงกลมเก้าสี่กับหนึ่งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี อ่ะแคปหน้าจอค่ะหมอดูเลขเด็ดและน้องเพชรนำโชคนะคะ ได้แล้วไปต่อเนาะ แม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างมาห้ากับแปดชุดเน้นมีสี่สองหกสอง หกสาม ห้าแปด สี่เก้าชุดรองแปดศูนย์ ศูนย์ห้า หกแปดและห้าเจ็ดนะคะ เมื่อวานของแม่ลิ้ววิ่งลูดมาหนึ่งตัวนะคะมาที่หกฮานอยปกติเนาะจับคู่เข้าชุดเน้นให้มาศูนย์หกเลขออกหกศูนย์ล่างฮานอยปกตินั่นเอง วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้ากับแปดชุดเน้นสองตัวบนล่างสี่สองหกสอง หกสาม ห้าแปดและสี่เก้าชุดรองแปดศูนย์ ศูนย์ห้า หกแปดและห้าเจ็ดนะคะ มาต่อของสุดใจพารวย วันนี้วิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองห้าชุดเน้นสองตัวบนล่างหกสี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ชุดรองห้าสี่ห้าสองหก ห้าสองแล้วก็ห้าศูนย์นะคะ ส่วนสามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์กับห้าเจ็ดสี่ค่ะของสุดใจพารวย เมื่อวานวิ่งลูดมาตัวเด่นสามสองฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้เข้าอยู่หนึ่งฮานอยเนาะสามเก้ามาล่างของฮานอยอ่าพิเศษเข้าตรงๆ ส่วนวันนี้ของสุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นเจ็ดรองห้าจับคู่ชุดเน้นเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ชุดรองห้าสี่ห้าสองและห้าศูนย์สามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์กับห้าเจ็ดสี่นั่นเองนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ไปต่อฮานอยแยกนะคะ เออฮานอยรวมของตาก่อนนะคะเว้าผิดยังบ่ครบ ฮานอยรวมของสุดใจเออของตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างมาสามกับหกชุดสองตัวบนล่างสามศูนย์สามสองสามหกสามเก้าหกศูนย์หกห้าหกหกและหกเก้านะคะ เมื่อวานฮานอยรวมตาวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวนะคะศูนย์มาสามมาเนาะค่ะ จับคู่เข้าอยู่หนึ่งฮานอยหกศูนย์เข้าตรงๆล่างของฮานอย ปกตินั่นเองส่วนสามเนาะมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี จับคู่บ่ฮอดเนาะให้ให้ให้มาถึงสามเจ็ดเองเลขออกสามแปดกับสามเก้าเนาะ วันนี้ตาให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นสามกับหกชุดสองตัวมีสามศูนย์ สามสอง สามหกและสามเก้า หกศูนย์ หกห้า หกหกและหกเก้านะคะ แคปหน้าจอค่ะ เดี๋ยวพาไปตามฮานอยแยกนะคะ โอเคนะคะ มาเอาฮานอยแยกของเขาฝากมากันก่อนเนาะวันนี้ของเขาฝากมาฮานอยพิเศษวิ่งลูดเด่นแปดกับเก้าบนล่างชุดสองตัวมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สามตัวบนแปดหนึ่งเก้ากับเก้าแปดศูนย์ ส่วนฮานอยปกติวิ่งลูดเด่นเจ็ดกับแปดบนล่างชุดสองตัวมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม สามตัวบนเจ็ดแปดสามกับแปดเจ็ดสองส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้วิ่งลูดเด่นหกกับเจ็ดบนล่างชุดสองตัวมีหกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามตัวบนหกเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหกหกนะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะค่ะของเขาฝากมาวิ่งลูดเข้าสองฮานอย มาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี จับคู่ให้เข้าอยู่ที่ แปดสาม เลขออก สามแปด ล่างของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยเนาะสำหรับวันนี้นอยพิเศษก็ให้วิ่งลูดเด่น แปด กับ เก้า บนล่าง ส่วนฮานอยปกติก็ให้วิ่งลูดเด่น เจ็ด กับ แปด บนล่าง และฮานอย วี ไอ พี ให้วิ่งลูดเด่นที่ หก กับ เจ็ด บนล่างเนาะอ่ะสุดท้ายมาปิดคลิปด้วยฮานอยแยกตาปากน้ำโพ วันนี้ฮานอยพิเศษวิ่งลูดเด่น หนึ่ง กับ สี่ บนล่างนะคะ จับคู่ชุด สอง ตัวมี หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สี่ หนึ่ง สาม ตัวบน สี่ หนึ่ง หนึ่ง กับ สี่ หนึ่ง แปด ส่วนฮานอยปกติให้วิ่งลูดเด่น ศูนย์ กับ สาม บนล่างชุด สอง ตัวก็คือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม สอง สาม ตัวบน ศูนย์ สาม สอง กับ สาม ศูนย์ เก้า ส่วนฮานอย วี ไอ พี วิ่งลูดเด่น หก กับ เก้า บนล่างชุด สอง ตัว หก สาม หก หก เก้า สาม เก้า หก สาม ตัวบน เก้า หก หก และ เก้า หก สาม นะคะ เมื่อวานวิ่งลูดให้มาเข้าทั้งสามฮานอยนะคะ ของตาปากน้ำโพแต่ว่าเสียดายที่จับคู่บอเข่าเนาะวันนี้ของตาให้วิ่งลูดมานอยพิเศษเด่นที่หนึ่งกับสี่บนล่าง ส่วนฮานอยปกติเด่นที่ศูนย์กับสามบนล่าง แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี เด่นที่หกกับเก้าบนล่างนะคะ แคปหน้าจอเลยจ้าฮานอยแยกของเขาฝากมาและตาปากน้ำโพนะคะคลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางฮานอยแยกฮานอยรวมมาเพิ่มเติมให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันต่อเนาะก็มีหกสำนักด้วยกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่น้องคำแพงจะตามแนวทางลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดลุงโชคดีสุดใจพารวย อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ของใครอีกแม่ลิ้วพารวย แล้วก็น้องเพชรนำโชคนะคะเนาะยังมีอีกหลายสำนักอยู่เดี๋ยวแม่น้องคำแพงตามให้เป็นคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับแนวทางฮานอยและลาววันนี้นะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ สวัสดีค่ะ